สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบ มกราคมถึง สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ นี่เป็นการอ่านดวง อี พี ที่ แปด ของคุณแล้วค่ะ ใครที่มีลัคนาดาวจันทร์ดาวอาทิตย์หรือว่าดาวศุกร์ก็ได้ค่ะ สถิตอยู่ในราศีกุมนะ ก็สามารถดูควบคู่กันไปได้เลย ช่องพี่เมย์เป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ เอามาดูกัน ว่าตอนนี้นะชาวราศีกุมลัคนากุมเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ ขอไพ่พลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ ให้ความรักของชาวราศีกุมลัคนากุมหน่อยจ้ะ ไพ่พลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุม ช่วงนี้เป็นไงบ้างเอ่ย ไนท์ถือดาบ ทำไมดูเวียงเวียง ดูลมเสีย ดูแบบหืม ตามสอดตามส่องใคร หรืออารมณ์แบบกำลังเหวี่ยงใส่ใครอยากจะแบบรู้ความจริงอะไร something สักอย่างมา มาดู ไม่รู้เหมือนกัน ไนท์ถือดาบ ไนท์ถือดาบมาทำไมนะจ๊ะ ขอไพ่ให้ชาวราศีกุมลัคนากุมหน่อยค่ะ ความคิดความรู้สึกของคุณต่อคนคนนั้นค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะไพ่ห้าใบรู้สึกยังไงกับคนคนนั้นที่คุณนึกถึงอยู่อะคะ อืม เจ็ดถ้วย แน่ เก้าไม้เท้านะคะ The Fool หกถ้วยจ้ะ ไนท์ถือถ้วยค่ะ อืม ใต้สำรับได้ไพ่สองถ้วย อ่ะมา ขอไพ่ให้คนคนนั้นที่ชาวราศีกุมลัคนากุมนึกถึงเลยค่ะ คนคนนั้นที่กุมลัคนากุมนึกถึงค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณบ้างตอนนี้นะ ไพ่ห้าใบมาหน่อย แปดไม้เท้านะจ๊ะ The Moon หนึ่งดาบนะคะ Strength เก้าดาบ โอเค ใต้สำรับได้ไพ่ห้าดาบ นะคะ อ่ะพี่เมย์เริ่มอ่านไพ่ให้จ้ะไพ่แถวบนค่ะเป็นความคิดความรู้สึกของ คุณต่อเขาค่ะราศีกุมลัคนากุมและไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะจ๊ะนี่เป็นการอ่านดวง อี พี ที่แปดของคุณแล้วค่ะ ก็ เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไปตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยหรือสลับกันก็ได้นะคะเพราะนี่ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อ่ะอย่าได้เอาหน้าไพ่พี่เมย์ไปตัดสินว่าผลมันจะต้องออกมาแบบนี้แน่ๆเลยไม่ใช่นะจ๊ะ อ่ะ เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยขึ้นมาเป็นใบแรกเลยนะสำหรับกุมลัคนากุมเนี่ยพี่เมย์มีความรู้สึกว่าณปัจจุบันเนี่ยตัวคุณเองอ่ะ ค่อนข้างที่จะส่องเขาหนักมากๆเลยเพราะคุณค่อนข้างที่จะไม่ไว้วางใจในอีกคนหนึ่งที่คุณ ดูเขาอยู่อ่ะเพราะหนึ่งสถานะมันไม่ชัดเจน มันไม่ชัดเจนแล้วตัวคุณเองก็มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันดำเนินมาเนี่ยคุณสร้างมันมาเยอะพอสมควรและถ้าจะต้องมานั่งเสียให้ช้อยที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอะไรของเขาไปเนี่ยคุณก็คงไม่แฮปปี้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นวิธีหนึ่งที่คุณสามารถที่จะ รักษาความสบายใจของตัวเองได้คือการไปดูเขาเนี่ยแหละตามส่องเขาตามโซเชียลเนี่ยว่ามีใครไหมสิ่งที่เขาแสดงกับเรามันจริงหรือเปล่าเหตุผลที่คุณหวงแหนเขาขนาดนั้นน่ะคุณดูนะใต้สำรับมีสองถ้วยใช่ไหมที่นอนอยู่ตรงนี้ก็คือหกถ้วยแล้วก็มีไนท์ถือถ้วย คือแบบ คนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์พูดจาดี คารมดีเห็นแล้วหลงอะเอาง่ายๆคุณเลยมีความรู้สึกว่าแบบ คนนี้อยากมีไว้สักหนึ่งอัตราอารมณ์ประมาณนั้นนะนะ แล้วมันมีไพ่ ฝั่งเขาค่ะฝั่งเขามีไพ่แปดไม้เท้าเดอะมูน หนึ่งดาบสเตรนแล้วก็เก้าดาบขึ้นมา ใต้สำหรับเป็นไพ่ห้าดาบ พี่เมย์มองว่าฝั่งเขาอะตัวคุณเองอะใจเย็นๆนะกุมลัคนากุม ถ้าใครกำลังเอ่อรุกหนัก รุกหนักมากๆในความสัมพันธ์นี้นะ เขามีความรู้สึกว่าคุณล้ำเส้นเขาเกินไป เขาเริ่มหายใจไม่ค่อยออกแล้วบนความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าคุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาเนี่ย แต่ว่าเขาเขาขาดความเป็นตัวของตัวเองอ่ะคุณคุมเขาคุณอยู่เหนือเขามีสเตรนขึ้นมาตรงนี้มันทำให้เขาเครียดมากๆเลยนะคะเป็นไพ่เก้าดาบเนี่ยรู้สึกมันมันเอ่อมันไทเกินไปในความสัมพันธ์นี้จนมีความรู้สึกอยากจะเดินหนีไปแล้วห้าดาบไม่อยากเจอหน้าแล้วอะ เดินเจอมาอยากจะโค้งหักศอกหนีไปเลยอารมณ์ประมาณนั้นนะจ๊ะ เออเขาอยากจะตัดใจแล้วก็เดินหนีไปเลยเพราะเขาอึดอัดเกินไปเข้าใจเขาใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าแล้วแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของกุมลัคนากุมจะเป็นยังไง แต่พี่เมย์เข้าใจอ่ะเพราะว่ามันขึ้นหกถ้วยขึ้นมากับไพ่สองถ้วยหนูมาเจอคนคนนี้แล้วหนูรู้สึกว่ามันใช่เพราะฉะนั้นหนูก็จะพยายามซีเคียวคนคนนี้ไว้ในชีวิตหนูให้ได้ใช่ปะ ไม่เป็นไร เรามาดูกันนะเออ ว่าเขาเป็นยังไง แล้วแนวโน้มความรักความสัมพันธ์มันจะออกมาหน้าตาแบบไหนนะจ๊ะ ขอไพ่ให้แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของกุมลัคนากุมเลยค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของกุมลัคนากุมค่ะ ขอไพ่ ห้าใบค่ะ มีไพ่เก้าไม้เท้านะคะ สี่ถ้วย สามไม้เท้าค่ะ เจ็ดถ้วยนะ แล้วก็ไพ่หนึ่งไม้เท้า โอเค ใต้สำรับเป็น The Tower เอาสิ โอ้ จะบอกว่า ความสัมพันธ์นี้นะหนูพี่เข้าใจว่าหนูจะปักหลักอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเพราะหนูเลือกแล้วว่าคือคนคนนี้ หนูจะไฟท์กับไอ้เจ็ดถ้วยที่มันเข้ามาในชีวิตเขาหนูจะต้องเป็นหนึ่งใน final แล้วหนูจะต้องเป็นถ้วยใบเดียวของเขาหนูจะทำให้ได้แต่ภาวะการที่เราพยายามที่หยิบยื่นในสิ่งที่เขาไม่ต้องการไม่ต้องการไม่ขนาดนั้นเกินความต้องการใช้คำนี้ดีกว่าเพราะมันเป็นไพ่สี่ถ้วย ใจเขาต้องการแค่สามแต่คุณยื่นถ้วยมาอีกใบหนึ่งซึ่งเฮ้ยตอนเนี้ยเขาพอก่อนเขาไม่ไหวเขาอยากได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เขารู้สึกตึงเกินไป พอตึงเกินไปเนี่ยมันเป็นชนวน ตัวสำคัญให้เขาไปเลือกเริ่มต้นใหม่กับไอ้หนึ่งในเจ็ดถ้วยของเขาซึ่งไม่ใช่คุณ นึกออกไหมความที่เราต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาโดยที่เราคิดว่าเขาคือคนที่ใช่ ลุกล้ำเส้นเขตแดนเขามากเกินไป มันจะนำพาให้เจอ The Tower นะจ๊ะ เพราะฉะนั้น พี่เมย์มองว่าเอาแต่พอดีอะน้อง มัชฌิมาปฏิปทาเดินทางสายกลางนะคะ รักให้รู้ว่ารักห่วงให้รู้ว่าห่วง นึกสภาพสิ ถ้าเรามีใครสักคนที่ชอบเรามากๆ เราเข้าใจ แต่ถ้าเขาเข้ามาลุกล้ำเรามากเกินไปจนมันคล้ายๆสภาวะเหมือน เออ เหมือน stalker อะ ไหวไหมอะ นึกออกใช่ไหม เอาใจเขามาใส่ใจเรานะ แล้วเราค่อยๆปฏิบัติกันใหม่ มันจะยังไม่สายเกินไป เพราะว่าถ้าเราแก้ตัวทันนะคะ ใครที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วอยู่ในสถานการณ์นี้ ก็จะได้เอาไปแก้ไขได้ก่อน ป้องกันเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นข้างหน้าได้นะ โอเค มาดูซิ แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ ของราศีกุมลัคนากุมนะจ๊ะ ขอไพ่ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ ความรักของชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ ไพ่ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ ความรักของชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ ขอไพ่ห้าใบจ้ะมีไพ่แปดเหรียญนะ อืมสามถ้วย เจ็ดไม้เท้า สิบดาบ ไพ่แปดดาบ อืม ใต้สำรับด้วยไพ่หนึ่งไม้เท้า ไพ่บอกว่าคุณต้องตั้งศูนย์เล็งใหม่ ตั้ง direction ใหม่ สิ่งที่ความสัมพันธ์นี้ต้องการเนี่ย มันคือการไว้ใจให้ให้ space ซึ่งกันและกัน ไพ่สามถ้วยอยู่กันให้เหมือนเป็นเพื่อนน่ะ เหมือนเหมือนกัลยาณมิตรมีอะไรก็แนะนำพูดคุยกันไปแล้วรักษาความสม่ำเสมอของ space ตัวนี้ไว้ อย่าลุกมากไป อย่าถอยมากไปให้มันมีพื้นที่ระหว่างกัน ให้เขาสามารถที่จะอยู่ได้โดยที่แบบไม่รู้สึกว่าเฮ้ยคบเราเป็นแฟนแล้วอะ่ะ มันเหมือนติดคุกเลยอะ่ะ ทำอะไรก็ทำไม่ได้คุยก็คุยไม่ได้ ทั้งๆที่บางทีก็แค่เพื่อนคุยจริงๆ แค่เพื่อนจริงๆอะไรเงี้ย เพื่อนของเพื่อนมาคุยกันไปแฮงเอาท์กันไปอะไรกันอย่างเงี้ย ซึ่ง การที่เขามีเราอยู่อย่าให้เขารู้สึกเหมือนต้องติดแหงกมีชนักปักหลังตลอดเวลาเดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้ หายใจก็หายใจลำบาก อย่าให้มันเป็นแบบนั้นนะคะ ตั้งศูนย์สมัย ถ้าไม่ตั้งศูนย์สมัยเขาก็จะไปหาคนใหม่นะ คนที่เขาอยู่ด้วยแล้วสบายใจนะ เข้าใจเนาะ โอเค อ่ะ จบไปแล้วจ้ะ กับการอ่านดวงความรักของชาวราศีกุมภ์ ลัคนากุม อี พี แปด นะคะ ขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เมย์ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ ห้องเราน่ารักทุกคนเลย แล้วก็รายละเอียดการดูดวงส่วนตัว ดูในมือถือนะ กดตรงลูกศรสามเหลี่ยม ลงมา แล้วก็แอดไลน์มานะคะ เดี๋ยวพี่เมย์ดูให้ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เวลาพี่เมย์ลงคลิปก็จะได้ดูก่อนใครนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวไว้พี่มาทำคลิปให้ใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ